เอากองหนึ่ง หาเงินก่อน มีอยู่บ่ละเงินก็ได้ ซื้ออยู่บ่เซาเบิดได้เงินก็ได้
มากมายหลายแบบหลายราคา
มันก็สิมาเองมันดอก
กะละมังใบใหญ่ ตะกร้ากลม
ไปลอยเด้อ
กล้าเหลี่ยม กระบอกน้ำ เก้าอี้ จาน ถ้วย
แตง แตง 20 บาท
แตง 20 บาท
ถังน้ำ เข่งใบเล็ก เข่งใบใหญ่ กระปุกพลาสติกมากมาย หลายขนาด หลายแบบให้ท่านเลือก ขันตักน้ำ ที่เสียบมีด ที่เก็บช้อน กระติกน้ำ ไม้แขวนผ้า ของเล่นสำหรับเด็ก ฟุตบอล ลูกโป่ง ตุ๊กตา ของเล่นมากมาย
นับเบิ่งซะก่อน
จำหน่ายให้ท่าน เข้ามา
สี่ใบเหรอ
หลานสมมุตินี่
หลาน
หลาน ใครตรงยังจักมานำอยู่
บาทเท่านั้น
20 บาท 20 บาท แกง
เอาอันนี้ อีหยังซะแท้ล่ะนี่
ขายให้เบิ่งของเอื้อยพุ่น ของเอื้อย
ลาวเบิดแล้วบ่ ลาวเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบ่เอื้อยนี่ เอาเอื้อยจักบาทถามเพิ่น จักบาทนี่เพิ่นสิเอาบ่ ถามมัน
20 บาท
ขายให้เบิ่ง
ของกินแบบบ้านๆ เฮา
ว่ากินเล่น มันมีทั้งกุ้งทั้งยำได้นี่ รวมใส่กัน
เอาอันหมกหนึ่ง เอาเนี่ย
ใส่นำกันหมดเนาะ
บ่เป็นหยัง
ว่าสิเป็นหยัง มันคนละห่อ
อ้าว กะเพิ่นว่าตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้าหากินคือนกครับ สู้กันไปพี่น้องลุงป้าสู่สู่คนครับ กะเป็นการยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศในตลาดเช้าๆ ครับ เป็นตลาดเช้าบ้านโนนกุงครับ บ้านโนนกุง ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่ง ย่างชมภาพบรรยากาศในตลาดครับ เป็นตลาดนัดชาวบ้าน ก็เพิ่นหาสิ่งหาของมาขายแนวนี้ครับ หาสิ่งหาของมาขายครับ เป็นพวกผักย่างอ่างหญ้านี่นะครับ เป็นหมากถั่ว หมากพริก หมากเขือ เป็นพวกหอมรวมครับ เป็นหอมรวม หอมรวม ส้มผัก ไข่มดแดง ไข่มดแดงคือโต่งแต่ฮะนี่
ไข่มดแดง 50 บาท
โต่งค่ะ
ผมบอกโต่งหนึ่ง ไข่ใหญ่ๆ เนาะ ไข่บักใหญ่เลย เออ ส้มผักเสี้ยนเรา เออ ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยน นี่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของกินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ ไข่เป็ด เป็นไข่เป็ด เป็นเห็ด เห็ดเฟือง มะเขือเทศมะเขือธรรมดา นี่ครับ ฝั่งนี้ผักกระแยง
อ้าวไปสัมผัสสัมผัส
ผักกระแยง นี่ครับบ่ว่าแล้งว่าฝนนะครับ มีคือเก่า ผักกระแยง ใส่หยังกะแซ่บครับ ใส่อ่อมใส่แกงได้เบิดครับฮวก ฮวกก็มี หน่อไม้สด เห็ด แกงใส่กันแซ่บปานหยัง
เฮ็ดเองบ่
นี่ครับ
สิได้หลาย
ปลาตองเด้อ
ไข่มดแดงครับ
มีหอดหมกปลา อูปลาซิว อูปลาซิวเขียดน้อย
มีทั้งอุปซิวมีทั้งอุปลาปีไก่
ไปทางไหน
ปลาอีหยังก่อน
ปลาตอง ปลาเสี่ยมเฮานี่แหละ
ปลาเสื่อมเบิ่งเด้อ
ปลาซิวขาวปลาเสี่ยมเฮานี่
อืม
สิไปเอาไปใส่มือสิเป็นหีอะไร
ว่าคือจะก็โทรศัพท์หลังยังไงไปยังมันโทรศัพท์
นี่ครับเป็นพวก มกอีหยัง
หมกกบหมกไก่หมกปลา
มกกบมกไก่มกปลา มักหอย หอยจักบาท หอยซาว หน่วยใหญ่อยู่ตัวละเนาะ
พอดี บ่หน่อยบ่ใหญ่
กำลังพอดีครับ เดี๋ยวพายางเบิงยางส้มไปเรื่อยๆครับ มักแตง นี่ครับฝ่ายนี้เป็นมักแตง เป็นพวกพริก หอมแดงกระเทียม นี่ครับ คือเก่าพูนคือเก่า นั่นครับ พ่อค้าขายปลา ปลาดุกปลานิ่น แตกสดๆอยู่ในกระมัง นี่ครับเป็นพวกเบียร์ผักไว้เป็นเผือกในผักครับ ในผัก มันหวานหรือว่ามันแก้ว <laughs> คือเก่าเนาะแล้วก็ขายคือเก่าเรา คือเก่า เออ10 บาทคือเก่าอยู่บ่ล่ะนี่10 บาทคือเก่าแล้ววะ ให้เลาะทายไปซะก่อนเด้อ เลาะทายไปซะก่อน มักแตง
หน่วยใหญ่
จักบาทบักแตงนี่
20 ครับ
บักแตง 20 แตง 20 ห่อใหญ่ๆ ถุงใหญ่
ๆ ครับ ถุงใหญ่ๆ ครับ
โอ้ มีฮอดบักอึน้อยเด้อครับ มะอึน้อย
10 บาทครับ
10 บาทแล้วว่ะ เอาไปเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาไป
นี่บ่
แม่น
เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ นึ่งกินก็ได้ ซุปก็ได้ครับ
เอาไปแกง ไปนึ่ง ไปซุปได้ บักอึน้อย
อึน้อย แซ่บ นี่พันธุ์นี่มันจะแซ่บ
หน่วยน้อยๆ เอาเบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา
ถุงละ 10 บาทครับ
เอาไปแกง ไปแกงไปอ่อมแม่นอยู่ดอกเนาะ แกงใส่หน่อ แกงใส่หน่อไม้
ซุปก็ได้ ต้ม ต้มซุป
เพิ่นเอามาขาย เอาหน่วยน้อยมาขาย เพื่อมาดัดแปลง ผู้ใดมักแกง
แม่นครับ
มักแกง มักอ่อม มักซุป เพิ่นว่า คันถ้าหน่วยใหญ่แล้วมันเฮ็ดได้หลายอย่างบ่ได้เนาะ บ่คือหน่วยน้อย
มันเฮ็ดหลายอย่างบ่ได้ เออ มันเป็นหนึ่งครับ
นึ่งกับแกงกับเฮ็ดหวาน เอา
เขาว่าหน้าไผ
ฮะ
เขาว่าหน้าไผ
ผักหวาน
หน้าข่อยมัน
โอ้ย บ่แม่นผักหวาน ผักหนาม ผักหนาม
เอามาใส่ค่ะแม่ ห่วย
อีหยังล่ะนี่
ปลาตองละ 20 บาท
ลาบปลาตอง
10 บาท ได้นี่เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วนี่ ซื้อใส่ได้ อันนั้นของแม่ป้าเพิ่นเอาขึ้นมา เออ ก็ซื้อกัน เอาขึ้นมาใส่
อีหยังล่ะนี่ โอ้ มีหอยแมงละง่ำเด้
เอามาใส่นี่ ผักเขานี่ก็ได้
มีหอยแมงละง่ำ
เอาที่ลาบปลาตอง
เอาให้ย่างซะก่อน
เออ ย่างซะ
เออ เดี๋ยวสิมาเอาอยู่ดอกอันนี้ เออ นั่นเดี๋ยวเราได้มา นี่ครับ แมงจีนูน แมงจีนูนไข่มดแดงคือเก่า เราก็ได้มาคือเก่าครับ คือเก่าคือเดิม ไข่มดแดงก็ตรงๆ หมากแตง มีฮอดดอกบัว มีฮอดหมากบัว คือเก่า จักบาทละนี่ ของไผ
หมากบัวเพิ่นน่ะ
ดอกบัวเพิ่น เจ้าขายหยังคะซั่น ขายบักแตง ขายหมากแตง หมากแตง กองละเท่าไหร่ประธานนี่
10 บาท
กองละ 10 บาท
20 บาท
20 บาท สุดท้ายก็ขาย 20 ว่าซั่นดอก เดี๋ยวย่างก่อน ย่างก่อน
เหล็กคีบน้ำแข็ง เราก็นำมาจำหน่ายในราคา 10 บาท
ข้าวปุ้นน้ำยา มีฮอดน้ำยาพร้อมเนาะ
มาเอาแน่มา
ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮานั่นล่ะ เออ น้ำยาเรา มีน้ำยาพร้อม เฮ็ดน้ำยามาพร้อมเด้อครับ
มาลดระดับแบบล้างสต็อกทุกอย่าง 10 บาท
นี่ครับ ฝั่งนี้มีหมากครับ เป็นพวกหมากพวกพลู
เราก็นำมาจำหน่ายให้ท่าน
เป็นพวกพริก
10 บาท สมุดโน้ต สมุดชี้
หอม
ทุกอย่าง
ส่วนละ 20 เพิ่น
เห็ดครับ เห็ด เห็ดก็มี ผู้ใดมักแกง ผู้ใดมักแกง
เอาเป็นแห้ง
เบิ่งทางพี้ก่อน ทางพี้ก็เป็นบักถั่ว บักถั่ว บักแตง บักอึ บักกล้วย เขียด คือเก่า นะครับ ทางนี้ก็แกงคือเก่า แกงขี้เหล็ก อีหยังล่ะหั่น ซุปเห็ด ซุปเห็ดอีหยัง ซุปเห็ดกระด้าง ซุปเห็ดกระด้าง ซุปเห็ดกระด้าง
พริกหวานอยู่
พริกหวาน ซิมได้ว่าซั่นแล้ววะ พริกหวานซิมได้ นี่ครับ เป็นถั่ว เป็นข้าวโพดต้ม ส้มผัก เปิดเบิ่งว่าซั่น
บ่กล้าเปิด ย่านได้ซิม
กระปุกจักบาท 10 บาท ยิ้ม
นี่พ่อค้าน้อยก่อน
ยิ้มแม่ พ่อค้าน้อยบ่ยิ้มเลยเว้ย เออ ว่าได้ มันแก้ว มันแก้ว แล้วมีมันแก้ว อันนี้เป็นบักโม่ แตงโม เราใส่รถอีแต๊กมา
เอาเนี่ยก็ไปเอาให้จะจ่ายเงิน
ใส่รถอีแต๊กมา
สิไปขนจังจ่ายเงินจังบ่ได้เอาเงินไปส่งดอก สิไปส่ง
ใส่กะละมังใส่ถังมาเนี่ย
ไปโลดไปซื้อข้าว
หน่วยละ 50 ก็มี 50 25
เอา ถ้าไปหอนเงินดีสิว่าเอา
เป็นพริก
เพราะว่ามันอันนั้นเลยเด้ มันบางเลยเด้
นี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกพริก พวกมะเขือ นี่ครับ เป็นผัก ผักกาดเรางามๆ โอ้ งามโพด จักสิเอาไปเฮ็ดจั่งใด เอาไปเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ อันนี้เขาเอาแกงได้เนาะ แกงได้เนาะ
คั่นส้มก็ได้
แกง แต่ว่าแกงก็ได้เนาะ
แกงก็ได้ แกงส้ม แกง
แกงก็ได้
นี่ดอกของมัน
ดอกอันนี้บ่
แม่น ดอกตัวนั้น แซ่บได้หนึ่ง หนึ่งนั้นหวาน
นึ่ง
อ่อนได้นี่ มันใหญ่ซื่อนี่ แล้วมันอ่อนหัก หลอกๆ ใช่ไหม
นึ่งแล้วว่า โอ้ เอานี่ว่าเป็นนึ่ง
มันหวาน เชื่อข่อยนี่ แต่ว่าแซ่บมาหายเลยนั่นนะ เพราะว่านึ่งมาแล้วนี่
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เดี๋ยวผิดแต่บ่มีผู้กินนำติ เรื่องของเรื่องมัน เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียวมันบ่แซ่บ เรื่องของเรื่องมัน เอาจักกำหนึ่งก็ได้
อยากกินละกำไหน
เอากำหนึ่งก็ได้ เอากำหนึ่ง โอ้ ดอกเพิ่นแนวนี้เนาะ
ดอกของเพิ่น ผักกะถุงละ 10
อันนี้ส้มผักละ หมากแข้ง หมากแข้ง มะเขือ มะเขือคืนเนาะ ตัวนี้มะเขือคืน เออ บักพริก อันนี้คะน้าเรา คันถ้าผู้ใดสิผัดไข่อยู่ ถั่วดิน ถั่วดินไข่นกทา ข้าวโพดปอกแล้ว ข้าวโพดปอกแล้ว ข้าวโพดนึ่ง ข้าวโพดนึ่งแล้ว โอ้ คักหลาย นี่ครับ พามาเบิ่งพ่อค้าขายปลาครับ พ่อค้าขายปลาเริ่มได้ขายแล้วครับ
เจ๊ชอบของใหญ่ลูก ดูเจ๊ดู
ลูกค้าเริ่มเข้ามา
ใหญ่เอาอีก
ตัวใหญ่ๆ แล้ววะ ผู้มักน้อยเอาน้อย ผู้มักใหญ่เอาใหญ่
วันนี้ไม่ถามราคาตัวโลเท่าไหร่
70 ทั้งปีเลยเจ๊
อย่าใส่เล็กสิ อย่าเล็กเล็ก อย่าให้เล็กลงนะ
เออ
ใหญ่ขึ้นได้ อย่ามันเล็ก
เออ เราบ่มักเล็ก
พ่อค้าตาลายก็ดูให้กันเจ๊
เรามักตัวใหญ่ๆ เออ
ใหญ่ทำเบี้ยมา
เออ เออ
โอ้ ตัวนี้บ่ 90 ตัวเป็น
ตัวใหญ่ๆ แล้ววะ
พอหรือยังเจ๊
ได้ถุงละ 3 โล 2 โล 5 โลได้ยัง
น่าจะนะเจ๊นะ
ทำถุง 2 โลกับ 3 โล
จ้ะ ถุงหนึ่ง 2 โล ถุงหนึ่ง 3 โล จัดไป
ให้ใหญ่ๆ เด้
ใหญ่ๆ ครับ เจ๊ก็ชอบของใหญ่
ใหญ่กว่านี้ก็ยังมี
นั่นเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวแต่แม่เลือกวิธีเดียวครับ จับของใหญ่ให้เจ๊ก่อน
เออ เออ เกินหน่อยนะ มันจะได้มีแฮงหิ้วเด้อ
เอา
เท่าไหร่ละ
ตัวนี้ 3 ครับ
เป๊ะเลยเหรอ
ยังเหลือ 2 ครับ เอาตัว 2 มา ทีนี้เอาใหญ่ๆ มา
ใหญ่ๆ เด้อ
เออ ใหญ่ๆ แล้วว่าเราคัดจะแบบใหญ่ให้เลย
มาจากของปากไม่กลัว กลัวไม่ได้ขายครับ
อ๋อ
คืออย่าใส่มาเด้อ
เออ
เจ๊ด่าผมตามหลังนะครับ
เออ
หวยรางวัลที่ 1 ครับ ตัวนี้แถมนะเจ๊เด้อ นี่
แถมมาใส่ถุงนู้น แถมมาใส่ถุงนู้น เพราะถุงนี้จะจ่าย จริงหรือเปล่า
แถมไปเยอะๆ นะเจ๊นะ
เออ เออ แล้วไป
เออ แล้วไปแล้ว
อย่าลืมไอ้ 2 กิโลแถมนะเจ๊ 3 ไม่ได้แถมนะ แถมไปขีดหนึ่ง ตัวนี้แถมไป 2 ขีด เป็น 3 ขีด 2
5 โล 350
ตังค์ไปไหนวะเนี่ย
เอาพูดได้ไหม
อ้าว ว่าพกแบงค์พันมาไปไหนวะ เอาอยู่นี่อ่ะ
90
ครับ เป็นพวก น่าจะเป็นหมาก แคนตาลูป หมากแคนตาลูป อันนี้มะยมชิด หมากปางนั่นบ่
บ่จ้ะ
มันคนละอย่าง มันคนละอย่าง แต่ว่าหน่วยคือกัน หน่วยคือกัน แต่ว่าจังว่าได้ถามแม่ค้า ผู้ลางคนบอกว่าหมากปาง ผู้ลางคนบอกว่ามะยมชิดจังซี่นะ
มันจะเป็นสองแบบ ปางจะอีกแบบหนึ่ง แต่ก็หน่วยคือกันนั่นแหละ มันเป็นอ้ายน้องกัน
อ้ายน้อง <laughs> เป็นอ้ายน้อง ลูกพี่ลูกน้อง ครับ ปาท่องโก๋
ปลาบ่มีก้าง
ปลาบ่มีก้าง ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ครับ ปลาแดก ปลาแดกก็มาขายคือเก่าเนาะ ปลาแดก นี่มีคู่สิ่งทุกอย่างครับ พวกปลาแดกตอน ปลาแดกบ่ตอน ปลาแดกตำ ปลาแดกต้ม ส่วนเรามีฮอดแมงจีซอนเนาะ แมงจีซอน ไปขายประจำเนาะ
ช่วยมือไปขาย
ครับ พามาเบิ่งพ่อค้าขายปลาครับ พ่อค้าขายปลาเริ่มได้ขายแล้วครับ
เจ๊ชอบของใหญ่ลูก ดูเจ๊ดู
ลูกค้าเริ่มเข้ามา
ใหญ่เอาอีก
โตใหญ่ๆ แล้ววะ ผู้มักน้อยเอาน้อย ผู้มักใหญ่เอาใหญ่
ไม่ถามราคาตัวโลเท่าไหร่
70 ทั้งปีเลยเจ๊
อย่าใส่เล็กเลย อย่าเล็กเล็ก อย่าให้เล็กลงนะ
เออ
ใหญ่ขึ้นได้ อย่าให้เล็ก
เออ เราบ่มักเล็ก
พ่อค้าตาลายก็ดูให้กันเจ๊
เรามักตัวใหญ่ๆ เออ
ใหญ่ทำเบี้ยมา
โอ้ ตัวนี้บ่ 90 ตัวเป็น
ตัวใหญ่ๆ แล้ววะ
พอหรือยังเจ๊
ได้ถุงละ 3 โล 2 โล 5 โลได้ยัง
น่าจะนะเจ๊นะ
ทำถุง 2 โลกับ 3 โล
จ้ะ ถุงหนึ่ง 2 โล ถุงหนึ่ง 3 โล จัดไป
ให้ใหญ่ๆ เด้
ใหญ่ๆ ครับ เจ๊ก็ชอบของใหญ่
ใหญ่กว่านี้ก็ยังมี
นั่นเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เลือกวิเดียวครับ จับของใหญ่ให้เจ๊ก่อน
เออ เออ เกินหน่อยนะ มันจะได้มีแฮงหิ้วเด้อ
เอา
เท่าไหร่ละ
ตัวนี้ 3 ครับ
เป๊ะเลยเหรอ
ยังเหลือ 2 ครับ เอาตัว 2 มา ทีนี้เอาใหญ่ๆ มา
ใหญ่ๆ เด้อ
เออ ใหญ่ๆ แล้วว่าเราคัดจะแบบใหญ่ให้เลย
มาจากของปากไม่กลัว กลัวไม่ได้ขายครับ
อ๋อ
คืออย่าใส่มาเด้อ
เออ
เจ๊ด่าผมตามหลังนะครับ
เออ
หวยรางวัลที่ 1 ครับ ตัวนี้แถมนะเจ๊เด้อ นี่
แถมมาใส่ถุงนู้น แถมมาใส่ถุงนู้น เพราะถุงนี้จะจ่าย จริงหรือเปล่า
แถมไปเยอะๆ นะเจ๊นะ
เออ เออ แล้วไป
เออ แล้วไปแล้ว
อย่าลืมไอ้ 2 กิโลแถมนะเจ๊ ไอ้ 3 ไม่ได้แถมนะ แถมไปขีดหนึ่ง ตัวนี้แถมไป 2 ขีด เป็น 3 ขีด 2 ถุง
เอาอันนี้ อีหยังซะแท้ล่ะนี่ ลาวเบิดแล้วบ่ ลาวเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบ่เอื้อยนี่ เอาเอื้อยจักบาทถามเพิ่น จักบาทนี่เพิ่นสิเอาบ่ ถามมันมา
20 บาท
ไปให้เบิ่ง
ของกินแบบบ้านๆ เฮา
มันมีทั้งกุ้งทั้งยำได้นี่ รวมใส่กัน
เอา เอาหมกหนึ่ง เอาเนี่ย
ใส่นำกันหมดเนาะ
บ่เป็นหยัง
ว่าสิเป็นหยัง มันคนละห่อ
อ๋อ หมากหอย เขียดจ่า เป็นหอยเป็นเขียดจ่าเรา ไข่มดแดง 100 แล้ววะ หน่อไม้
ลบคำผิดก็ 10 บาท ยางลบเราก็นำมาจำหน่าย
อ๋อ ตัวใด 20 บาท ทานนี่ก็ 20 อยู่บ่นี่
20 คือกัน ว่า 20
เบิ่ง
20 จ้า จ้า จ้า
ป่อมันเนาะ ป่อมัน
เขาบ่ได้ฉีดหวานฉีดยา เขาอันนี้ผู้ชายล่ะ เอาตัวนั้นก็เอา เอา
20 บาทแล้ววะ เอากองหนึ่ง หาเงินก่อน มีอยู่บ่ละเงินก็ได้ ซื้ออยู่บ่เซาเบิดได้เงินก็ได้
มากมายหลายแบบหลายราคา
มันก็สิมาเองมันดอก
กะละมังใบใหญ่ ตะกร้ากลม
เอาไป 100 เด้อ
กล้าเหลี่ยม กระบอกน้ำ เก้าอี้ จาน ถ้วย
แตง แตง 20 บาท
แตง 20 บาท
ถังน้ำ เข่งใบเล็ก เข่งใบใหญ่ กระปุกพลาสติกมากมาย หลายขนาด หลายแบบให้ท่านเลือกสรรตักน้ำ ที่เสียบมีด ที่เก็บช้อน กระติกน้ำ ไม้แขวนผ้า ของเล่นสำหรับเด็ก ฟุตบอล ลูกโป่ง ตุ๊กตา ของเล่นมากมาย
นับเบิ่งซะก่อน
จำหน่าย เข้ามา
สี่ใบ
หลานสมมุตินี่
หลาน
หลาน ใครตรงยังจักมานำอยู่
บาทเท่านั้น
20 บาท 20 บาท แตง